สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกๆท่าน มีอ้อยเองนะคะ วันนี้มีอ้อยมีเมนูแซ่บๆมานำเสนอต่อเนื่องมาจากลูกชิ้นหมูเด้งเห็ด 3 อย่างใน EP ที่ 98 นะคะ แต่ในคลิปนี้มีอ้อยมานำเสนอในรูปแบบยำรสเด็ดนะคะ ลูกชิ้นหมูเด้งเห็ด 3 อย่างในรูปแบบของลูกชิ้นลูกเล็กๆนะคะ วัตถุดิบและส่วนผสมต่างๆนะคะ มีอ้อยคีย์ไว้ที่ใต้คลิป ท่านผู้ชมสามารถเข้าไปดูได้เลยค่ะ ในสูตรนี้นะคะ มีอ้อยก็จะแกะหัวกระเทียมดองนะคะ ปอกเอาแต่เนื้อ มีอ้อยใช้กระเทียมดอง 2 หัวนะคะ เพราะว่ากระเทียมดองของมีอ้อยเขาเล็ก ถ้าท่านผู้ชมมีกระเทียมดองหัวใหญ่ก็ใช้หัวเดียวพอนะคะ มีอ้อยจะปอกเปลือกเอาแต่เนื้อนะคะ จะเห็นว่าในถ้วยมีอ้อยมีเนื้อกระเทียมดองผสมกับน้ำกระเทียมดองนะคะ ค่ะ เริ่มต้นด้วยการทำน้ำยำก่อนนะคะ มีอ้อยใส่พริกแดงจินดานะคะ 10 เม็ด กระเทียมจีนนะคะ 3 กลีบ น้ำกระเทียมดองนะคะ 3 ช้อนโต๊ะ พร้อมกับเนื้อกระเทียมนะคะ ที่มีอ้อยได้แกะไว้ 2 หัว น้ำปลา 3 ช้อนโต๊ะ น้ำมะนาว 3 ช้อนโต๊ะ และน้ำตาลปี๊บนะคะ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ และก็ปั่นนะคะ ปั่นให้ละเอียดเลยค่ะ หลังจากนั้นมีอ้อยก็จะเทใส่ถ้วยนะคะ หรือใส่ชามและพักทิ้งไว้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ มีอ้อยก็จะตั้งกระทะใช้ไฟแรงก่อนนะคะ เติมน้ำประมาณ 1 ลิตร รอจนน้ำเดือดหรือน้ำร้อนจัดนะคะ มีอ้อยก็จะเติมลูกชิ้นหมูเด้งลงไปนะคะ และตามด้วยแครอทค่ะ มีอ้อยจะใช้เวลาในการต้มหรือลวกนะคะ ประมาณ 1-2 นาทีนะคะ เพราะว่าลูกชิ้นของมีอ้อยเขาสุกอยู่แล้วนะคะ หลังจากนั้นมีอ้อยก็จะตักขึ้นมาเพื่อน็อกน้ำเย็นนะคะ ค่ะ แล้วหลังจากที่ตักหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ มีอ้อยก็จะเทน้ำนะคะ ทิ้งนะคะ น้ำที่เราได้ทำการน็อกไว้ และมีอ้อยก็จะเทใส่ในชามผสมนะคะ ทั้งลูกชิ้นหมูเด้งทั้งแครอทนะคะ หลังจากนั้นนะคะ มีอ้อยก็จะเติมมะม่วงเปรี้ยวลงไปค่ะ วันนี้มีอ้อยใช้มะม่วง 3 ฤดูนะคะ มีอ้อยเติมมะม่วงประมาณ 100 กรัมนะคะ หรือ 1 ลูก และตามด้วยหอมใหญ่ มีอ้อยใช้หอมใหญ่แค่ครึ่งลูกนะคะ ตามด้วยมะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศมีอ้อยใช้ประมาณ 2 ลูกนะคะ หลังจากนั้นมีอ้อยก็จะเติมน้ำยำลงไปค่ะ มีอ้อยจะเติมน้ำยำทั้งหมดเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ทำการคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ให้เข้ากัน และเติมด้วยใบขึ้นฉ่ายนะคะ และคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่คนส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแล้วนะคะ มีอ้อยจะตักใส่จานนะคะ เสร็จแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟรับประทานได้เลยค่ะ มีอ้อยต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอมีอ้อยตั้งแต่แรกจนจบ หากผิดพลาดประการใดมีอ้อยต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ มีความสุข มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจน ตอนนี้มีอ้อยขอลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ